มาคุยกันถึงเรื่องของการที่กรุงเทพมหานครโดยเฉพาะนะคะ คือตัวกรุงเทพมหานครเองเนี่ยเป็นรูปแบบเมืองเมืองหนึ่งจะว่าเป็นเมืองที่วุ่นวาย เป็นเมืองที่มีขนาด จะว่าใหญ่ก็ใหญ่เล็กก็เล็กนะคะ คือถ้ามองว่ามีประชากรอยู่ด้วย มันก็จะกลายเป็นเมืองที่เล็กขึ้นมาทันทีแล้วหนาแน่น แต่ในขณะเดียวกันกรุงเทพมหานครเองก็มีพื้นที่รอบนอกที่มากกว่าคน แต่ว่าการดูแลคนในแต่ละพื้นที่ที่ถูกกระจายตัวออกไปนั้นเนี่ยก็ทำให้เราอาจจะไม่สามารถดูแลเขาได้อย่างครบถ้วนทุกเรื่องเราถูกถามคำถามเยอะมากในช่วงหลังๆ ก็คือว่าความปลอดภัยของเมือง ความเสี่ยงของเมือง หรือแม้แต่กระทั่งภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นกับเมืองเนี่ยทางกรุงเทพมหานครตีโจทย์แบบไหน ดังนั้นเนี่ยพอเราเข้าไปดูเมืองเนี่ยจริงๆอันนี้ไม่น่าต้องพูดนะคะคือกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองที่มีความซับซ้อนสูงมากทุกคนพูดแบบนี้หมด แต่เราเข้าใจความซับซ้อนเนี่ยมากแค่ไหน ในกรณีที่เราพูดถึงประชาชน ในกรุงเทพมหานครนี่ไม่ได้แค่เยอะนะคะ เราก็จะท่องกันเป็นนกแก้วนกขุนทองเนาะ เรามีประชากรตามทะเบียนอยู่ 5,490,000 โดยประมาณนะคะ เช็คล่าสุด เรามีประชากรที่เวลาในเวลากลางวันมีคนเดินทางจากปริมณฑลเข้ามารวมๆแล้วเรามีถึง 10 ล้าน โอ้โห 2 เท่า ในขณะเดียวกันพอตกเย็นไอ้ที่เราบอกว่ามี 5 ล้านเนี่ยอยู่ 5 ล้านจริงๆหรือปะคนกรุงเทพจริงๆคือใครกันแน่ อยู่ที่ไหนกันมั่ง แล้วคนที่เข้ามาอาศัยอยู่แต่อาจจะไม่ได้อยู่ในทะเบียน มีอีกตั้งเท่าไหร่ พูดง่ายๆ เรามีคนที่เราต้องให้บริการสาธารณะอยู่จำนวนมาก อันที่สองเราพูดถึงเรื่องโครงสร้างในเมืองนี้ขณะที่เรามองอยู่เนี่ยนะคะ ถนนรถติดเอาคนเดิน เรามีร้านขายของ เรามีร้านขายอาหาร เรามีตึก เรามีโรงแรม เรามีอาคารล้าฟ้า เรามีชุมชนหนาแน่น เพราะฉะนั้นแล้วเราก็มีคลอง เรามีรถไฟฟ้า เรามีรถใต้ดินคือพูดง่ายๆ ตัวเมืองเองก็มีโครงสร้างที่ซับซ้อนมาก ตึกมีตั้งแต่เก่าเป็นบ้านเป็นเพิงจนกระทั่งไปถึงกับที่เรามีอาคารที่เราบอกว่าเป็นอาคารอัจฉริยะจัดการตัวเองได้คือพูดง่ายๆ เรามีความซับซ้อนสูงมากในเชิงโครงสร้างด้วยไม่ใช่ในแค่ประชากร กิจกรรมล่ะคะละทีเนี้ยเรามีตั้งแต่คนค้าขายคนที่มาใช้แรงงาน เรามีคนก่อสร้าง เรามีมหาวิทยาลัย เรามีระบบราชการ เรามีเศรษฐกิจ เรามีธุรกิจ คือเรามีกิจกรรมที่ซับซ้อนมาก เพราะฉะนั้นเวลาเราบอกว่าเราต้องบริการสาธารณะ เราบอกว่าเราต้องรักษาความปลอดภัย เราต้องดูความเสี่ยงของเมือง โจทย์มันซับซ้อนมากแล้วเราเข้าใจโจทย์นี้จริง ๆ หรือเปล่า ไม่ใช่อยู่ดีๆ นึกอยากทำอะไร นึกอยากสร้างอะไร แล้วก็บอกว่าเรารู้แล้วเราทำได้เราทำเลย จริงๆเราบริหารจัดการเรื่องแบบนี้แบบไหนนะคะ ก็ต้องมาดูก่อนว่าเมืองเหล่านี้ที่เมื่อกี้เราว่าเรามันซับซ้อนเนี่ย ตกลงเราแก้ปัญหาแต่ละเรื่องได้ทั้งหมด แล้วเราต้องนั่งแก้ทีละอันทีละอันทีละอัน มันก็จะแตกกระจายมากๆ เราตอบโจทย์กันแบบนี้ไหม หรือการที่เราบอกว่าเราเข้าใจความซับซ้อนแล้วเราคลี่ความซับซ้อนใช้เวลากับมันซะหน่อย ดูซิว่าเมืองอ่ะมันซับซ้อนแล้วมันสามารถแก้ปัญหาเดียวกันไปพร้อมๆกันได้หรือเปล่า อันนี้เป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากนะคะ เราจะแก้ปัญหาของการที่รถติด แล้วอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถติดไหม แล้วถ้าเราจะแก้ปัญหารถติดจริงๆ การปรับโครงสร้าง เราจะร้อยสาธารณะขึ้นมาการเดินทางรถเรือรางอย่างเงี้ย กรุงเทพมหานครทำได้หมดหรือเปล่า แล้วจากถนน มาที่คลองจากที่คลองจะขึ้นไปที่ BTS มันทำได้จริงๆเหรอแก้ทีละอย่างได้จริงไหม หรือจริงๆเราต้องเสียเวลากับมันหน่อยว่าเราจะออกแบบมันยังไงเราถึงจะสามารถเชื่อมโยงสิ่งเหล่านี้ด้วยกัน ทางแก้บางทางแก้อาจจะไปกระทบอีกทางแก้หนึ่งที่ทำให้ก่อให้เกิดปัญหาเป็นไปได้ไหมพูดง่ายๆ เมืองเนี่ยมันมีปัญหาที่อาจจะมีหันหลังชนกันนะคะ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาอาจจะต้องทำไปพร้อมกัน ในขณะเดียวกัน การแก้ปัญหาเมืองเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆเราจะบอกว่าเรารู้ดีแล้วเนี่ยอย่างตอนนี้เรากำลังพูดยืนพูดอยู่นั่นนะคะ ปัญหาของ PM 2.5 หรือฝุ่นเนี่ยเพิ่งจะจางลงไปตอนนี้เป็นประมาณกลางๆเดือนกุมภานะคะ เพิ่งจางลงไปนิดนึง จะกลับมาอีกหรือเปล่าไม่รู้ จริงหรือไม่ที่ว่าเราจะต้องจัดการกับต้นทางอย่างเดียว เรื่องควัน เรื่องสันดาปของรถ เรื่องของการเผา เรื่องของโรงงาน เราคุยเรื่องของอุปโภคบริโภคระหว่างวันไหมที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ ทางแก้ที่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝอยน้ำเรื่องของฟอกอากาศ เรื่องของการทำความสะอาดถนนหรือตึกอาคาร เรื่องของการกั้นฝุ่น มันคือคำตอบจริงๆไหม แล้วมันทำได้หรือเปล่า นี่พูดเรื่องเดียวเนี่ย ยังเอาตั้งหลายเรื่องมาปนกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคะ ต้องมาดูว่า เรามีแพ็กเกจที่จะทำเรื่องนี้ในการจะทำให้เมืองมันปลอดภัยขึ้น เวลาเราทำเมืองปลอดภัยขึ้น ถามว่าคำว่า road map แบบแพ็กเกจแปลว่าอะไร เส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดฝอยทุกคนคงได้ยินท่านผู้ว่าพูดบ่อยมาก ว่าแบบเราจะแก้ปัญหาเราจะเน้นไปที่เส้นเลือดฝอยมันแปลว่าอะไร แปลว่ากลุ่มคนใหญ่ๆไม่ทำเหรอ หรือต้องเป็นกลุ่มคนเล็กๆ เป็นคนเล็กๆ ตามตรอกซอกซอยอย่างเดียว ถนนใหญ่เราไม่ทำเหรอ อาคารเราไม่ทำเหรอ ไม่ใช่ แต่มันหมายความว่ายังไงที่พยายามจะเน้นเส้นเลือดฝอยนี่ก็เป็นวิธีการมองแพ็กเกจแบบหนึ่งซึ่งเป็นหลักใหญ่นะคะคำว่าเส้นเลือดฝอยในที่นี้ก็คือว่าเราต้องตอบโจทย์คนทุกกลุ่มให้ได้ จากความซับซ้อนเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะเรื่องโครงสร้างเรื่องกลุ่มคนเรื่องกิจกรรม จากการที่ประเด็นปัญหาเมืองมันร้อยเข้าหากันค่อนข้างเยอะ เวลามองเรื่องการพัฒนา ก็ต้องมองให้คนสุดท้ายที่อยู่ปลายซอยได้ด้วยอะ ได้ประโยชน์ด้วยจากการทำแบบนี้ การจะดูแลให้มันปลอดภัยขึ้นสุขภาวะขึ้นมันไม่ใช่แค่ว่าโอ้ยต้องมีตึกสวยๆตึกใหม่ๆแล้วเราไม่หันไปแก้ว่าสิ่งที่มันอาจจะมีความเสื่อมถอยมีความปลักหักพังอยู่อย่างเงี้ยเราจะไม่ทำให้มันแข็งแรงขึ้นได้ไงอะกรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่แบบมีประวัติศาสตร์ยาวนานมากดังนั้นมันมีของที่มันเก่า มันมีของที่มันเสื่อมมันมีของที่มันแบบควรจะต้องได้รับการปรับปรุงแต่ในขณะเดียวกันของสร้างใหม่ก็มีอ่ะของทำใหม่ก็มีอ่ะดังนั้นถ้าเราไม่ดูว่าคนทุกกลุ่มพื้นที่ทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนไม่ว่าจะใหญ่โตไม่ว่าเจ้าของที่ดินจะเป็นใครคือถ้าเราไม่ดูไปทุกที่อะค่ะมันไม่สามารถทำได้และถ้าเราโฟกัสเฉพาะเส้นเลือดใหญ่ถนนใหญ่ๆเท่านั้นอาคารใหญ่ๆเท่านั้นสิ่งปลูกสร้างใหญ่ๆเมกะโปรเจกต์เท่านั้น ของใหญ่ๆพวกนี้คนทุกคนมันเข้าถึงได้จริงๆเหรอคะคนทุกคนมันได้ประโยชน์จริงๆเหรอและในระยะเวลาที่เราก่อสร้างเนี่ยเราสร้างให้มันเกิดมลภาวะหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องตอบนะคะเราไปเน้นแต่เรื่องใหญ่ๆถนนใหญ่ๆโอ้โหตรอกซอกซอยยังเดินไม่ได้อย่างน้ำท่วมอย่างเงี้ยเราจะเอาแต่น้ำออกจากถนนใหญ่อ้าวแล้วถนนเล็กๆที่ต้องเข้าบ้านน่ะคนเราไม่ได้อาศัยอยู่บนถนนใหญ่อย่างเดียวนี่เราต้องกลับบ้านเมื่อเราต้องกลับบ้านแล้วบางทีบ้านเขาจมน้ำไปครึ่งหลังแล้วอย่างเงี้ยมันก็อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาเราพูด road map ของการที่เราจะเป็นแพ็กเกจการพัฒนาไม่ว่าจะเน้นมาเฉพาะเรื่องของความเสี่ยงของความปลอดภัยไหมมันหมายถึงการที่พัฒนาแล้วต้องตอบโจทย์ไปด้วยเพราะฉะนั้นมันอาจจะห่างความเป็นแพ็กเกจของมันมันอาจจะห่างจากแค่เรื่องความเสี่ยงเรื่องความปลอดภัยมันหมายถึงเรื่องอะไรคือคนเราพอมันปลอดภัยแล้วอะค่ะคือมันก็เป็นปัจจัยพื้นฐานเนาะว่าเราอยากให้เมืองเราปลอดภัยเราอยากให้เราอยู่ได้แต่ในที่สุดอะค่ะมันคืออะไรสุขภาวะ มันคือการที่เราต้องมองว่าชีวิตเราสามารถที่จะพัฒนาไปได้อย่างถูกต้องไม่ไปสร้างภาระให้คนรุ่นหลังแก้โจทย์ปัจจุบันนะแต่อย่าสร้างปัญหาในอนาคตทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังในขณะเดียวกันอีปัญหาในอดีตที่เคยไม่ได้รับความสำคัญก็ต้องเอามาแก้เพื่อให้วันข้างหน้ามันไม่เป็นปัญหาต่อไปด้วยเพราะนั้นก็จะเป็นแพ็กเกจอีกรูปแบบหนึ่งอีกมุมนึงค่ะที่มันต้องเป็นแพ็กเกจ อย่าตั้งหน้าตั้งตา แก้ปัญหาแต่เรื่องของความปลอดภัยกับความเสี่ยงโดยไม่มองทิศทางการพัฒนาการทำงานแบบไซโลที่พวกเราชอบฟังกันระบบราชการทำงานไซโลแยกกันทำ ระบบราชการไม่ทำงานร่วมกันมันไม่ใช่ปัญหาแค่วันนี้นะคะมันเกิดขึ้นมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วดังนั้นเวลาเราคิดจะแก้ปัญหาจริงๆแพ็กเกจในที่นี้ก็หมายความว่าหากเราจะมุ่งไปที่เรื่องความปลอดภัยเราจะเกี่ยวข้องไปที่สุขภาวะด้วยไหมสิ่งแวดล้อมเราจะเอายังไงเรามองในแง่ของความปลอดภัยอันนี้มันเกี่ยวข้องกับการศึกษาไหมเกี่ยวข้องกับเด็กเล็กๆของเราไหมเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนในชุมชนที่อาจจะเป็นผู้สูงอายุแล้วเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่เคลื่อนไหวไม่ค่อยสะดวกเขาจะมีการเรียนรู้มีสภาพสังคมแบบใหม่แบบไหนแล้วเราอ่ะก็อย่าแบบอยู่บนหอคอยงาช้างกันมากจะแก้ปัญหาแบบนี้คือแบบเงื่อนไขการดำรงชีวิตล่ะเศรษฐกิจล่ะการดำรงอยู่ของคนอาชีพของคนโอกาสของคนน่ะมันอยู่ที่ตรงไหนกันบ้างแล้วคนจะมีส่วนร่วมยังไงในการช่วยกันเพราะต้องไม่ลืมว่าจะยังไงซะเนี่ยนะคะ ให้รัฐทุ่มเทมากแค่ไหนความร่วมมือระหว่างประชาชนกลไกที่จะเกิดขึ้นเองที่ปลายทางสำหรับเขาจะเป็นตัวทำให้การพัฒนาเนี้ยยั่งยืนเพราะฉะนั้นนี่คือในแง่ของการเป็นแพ็กเกจ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยนะคะเราจัดการตัวเราเองก่อนคือกรุงเทพมหานครเนี่ยพูดแบบนี้แล้วแบบเอ้ยจะไปแก้ที่ภาคประชาชนจะไปแก้ที่หน่วยงานอื่นจะไปแก้ที่คนอื่นเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปบ่นคนอื่นเขาเอาตัวเราเองก่อนว่าในการที่เราจะทำเรื่องความปลอดภัยเราจะทำเรื่องความเสี่ยงของเมืองเรื่องสุขภาวะของเมืองให้คนแบบ นอนหลับอ่ะเหนื่อยจะแย่แล้วทำงานมาทุกวันเนี่ยนอนให้หลับพรุ่งนี้ตื่นมาอ่ะสู้ชีวิตกันใหม่บนเงื่อนไขที่เมืองทำได้ทำอะไรอ่ะจัดการตัวเองก่อน ปรับรื้อระบบการจัดการกลไกส่วนกลางและสำนักงานเขตทำไมต้องเน้นเรื่องนี้โดยเฉพาะ กรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะเหมือน เป็นภาพจำลองของระบบการทำงานของทั้งประเทศกรุงเทพมหานครเองก็มีงานที่เป็นส่วนกลางกระจุกอยู่ในสำนักเรื่องใหญ่ๆเป็นอิชชูเป็นเรื่องๆเช่นทำเรื่องสาธารณภัยทำเรื่องสุขภาพทำเรื่องสิ่งแวดล้อมทำเรื่องการศึกษามันก็จะมีส่วนกลางแบบนี้แต่ไอ้งานพวกนี้ถามว่าพื้นที่การทำงานอยู่ไหนอยู่ที่เขตอยู่ที่พื้นที่แล้วจะให้มากระจุกตัวอยู่ที่ส่วนกลางอย่างนี้ไม่ได้ เพราะเท่ากับว่าเราก็ไม่กระจายอำนาจใครรู้เรื่องพื้นที่มากที่สุด ก็พื้นที่ค่ะ ใครรู้ว่าปัญหาคืออะไรพื้นที่ค่ะ คนเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเรามีคนหลายกลุ่มอยู่ในสังคมอยู่ตรงไหนก็อยู่ที่พื้นที่ค่ะแล้วตัวปัญหาความซับซ้อนของปัญหาความเชื่อมโยงของปัญหาก็อยู่ที่พื้นที่ค่ะเพราะฉะนั้นมุมเลยนะคะงานต้องไปอยู่ที่สำนักงานเขตให้มากขึ้นคำว่าไปอยู่ให้มากขึ้นไม่ได้แปลว่ายกงานทั้งหมดผลักภาระตู้มไปอยู่ที่เขตไม่ใช่ วิธีการต้องมานั่งคุยกันใหม่ค่ะงานไหนที่พื้นที่ควรต้องเป็นคนทำควรที่เป็นคนใช้ระบบข้อมูลในการตัดสินใจและนำเสนอว่าจะเป็นเรื่องพัฒนาเฉพาะพื้นที่คำถามคือแต่ละพื้นที่เขาก็มีประเด็นปัญหาไม่เหมือนกันแล้วจะมาขออนุญาตใช้คำพูดที่แบบเกร่อนิดนึงนะคะตัดเสื้อโหลจากนโยบายของส่วนกลางลงไปอย่างเงี้ยเหรอมันก็ไม่ถูกปะ ประชาชนในแต่ละพื้นที่เขาต้องการอะไรเขาเห็นอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญกระทบกับชีวิตเขาก่อนให้เขามีส่วนไหมเพราะฉะนั้นเวลาพูดแบบนี้หมายความว่างานส่วนไหนที่เขตควรจะมีสิทธิ์ในการตัดสินใจ ควรจะมีสิทธิ์ในการไปหาข้อมูลฟังภาคประชาชนแล้วเอากลับขึ้นมาเป็นโครงการเฉพาะพื้นที่โดยที่ไม่ต้องเหมือนกันหมดเขตต้องทำได้ทีนี้พอพูดแบบนี้ปุ๊บ เขตก็ต้องมีเวลาคิดนะคะมีเวลาออกแบบมันก็ต้องมีการปรับวิธีการทำงานว่างานเงินคนเราชอบพูดอย่างนี้ ในเมื่องานที่สำคัญต้องถูกดีไซน์ใหม่อันไหนจะไปอยู่ที่สำนักงานเขต คนคนไหนที่จะเป็นคนทำงานพวกนี้ได้อย่างเร็วรูปแบบการทำงานมีเพียงแค่แบบต้องเป็นคนของระบบรัฐต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของเราเท่านั้นที่ทำจริงหรือเปล่า ความร่วมมือในรูปแบบของ Public Private Partnership เกิดขึ้นได้ไหมก็คือมีการทำให้มีเอกชนเข้ามาร่วมในการทำงานมีภาคประชาสังคมเข้ามาร่วมหรือเราจะเอา Public Private People Partnership เอาประชาชนเข้ามาเลยเป็นโครงการของประชาชนเองในการทำเขตต้องสามารถตัดสินใจผ่านกลไกเงื่อนไขนี้ได้ใช่ไหมคะเอาใครเป็นคนทำคนแค่ไหนถึงจะพอใช่ไหมคะตัวงบประมาณก็ต้องเป็นการใช้งบประมาณที่มีประสิทธิภาพสูงสุด เวลาพูดว่าใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าเนี่ยก็จะมีเสียงอื้ออึงมากมายคุ้มค่าในที่เอ๊ะมันวัดได้ไหมคุ้มค่าในที่นี้มันคุ้มหรือเปล่าชีวิตคนหนึ่งคนเราไม่ได้พูดถึงแบบนี้ความคุ้มค่าในที่นี้คือเราทำบริการสาธารณะทุกคนต้องได้ ได้อย่างเสมอกันทำยังไงจะบริหารจัดการเงินให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดบนประสิทธิผลที่สูงที่สุดเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราคุยกันเรื่องนี้ค่ะ ระบบของการจัดการทั้งหมดมันจะต้องถูกออกแบบใหม่หมดทำให้มันเป็นการกระจายอำนาจที่แท้จริงให้ศักยภาพไปเอาแล้วงั้นส่วนกลางทำอะไร พูดหมดนี่แล้วตกลงส่วนกลางที่เป็นสำนักหลักที่คุมเนื้อหาทำอะไร เอามันมีงานให้ทำสำนักหลักที่ตรงกลางก็ควรจะเป็นคนที่ทำให้สำนักงานเขตทำงานได้ พูดเหมือนงงๆเนาะพูดง่ายๆก็คือว่าเราเป็นคนคุมกฎอยู่ใช่ไหมเราเป็นเจ้าแม่งานสารบัญเจ้าแม่เอกสารเจ้าแม่ขั้นตอนใดๆทั้งหมดอยู่ เราเป็นฝ่ายที่มีความรู้มีความสามารถทางเทคนิค เราเป็นฝ่ายที่เห็นว่าอะไรที่มันจะสามารถดำเนินงานให้ได้ จัดการให้ 3-4 สิ่งนี้ที่เคยเป็นข้อจำกัดคลี่ออกค่ะ แล้วทำให้คนที่เขาต้องควรจะต้องโฟกัสหรือมุ่งเน้นอยู่ที่งานในพื้นที่ที่เขาควรจะทำเขามีโอกาสทำงานพวกนี้ได้อย่างอิสระ และทำให้เขาเกิดวิธีคิดใหม่ๆทำงานใหม่ๆขึ้นมาได้บ้าง เวลาเราพูดแบบนี้ถ้าเราจัดการอย่างนี้ได้ มันจะเอื้ออำนวยให้ปลายทางเนี่ยซึ่งอยู่ติดกับปัญหามากที่สุด มีโอกาสคิด process หรือกระบวนการการทำงานใหม่ๆ วิธีการทำงานใหม่ๆ ความร่วมมือใหม่ๆ ที่สำคัญที่สุด ถ้าทำนี้ได้นะคะสำนักงานเขตมันจะมีเสน่ห์ มีเสน่ห์ในที่นี้หมายความว่ามันจะไม่ยืดยาด มันจะไม่ติดนู่นติดนี่ไปซะหมด มันจะไม่นิ่งๆรอเขาโยนอะไรลงมา เป็นแบบตัดเสื้อโหลอะแล้วก็ทำ ปรับกลไกแล้วนะคะ แต่กลไกเนี่ยมันทำงานด้วยตัวของมันเองไม่ได้ แต่ไม่มีกลไกก็ไม่ได้นะคะ มาบอกว่าคนต้องมีความรู้นะ เจ้าหน้าที่ต้องมีความรู้ กรุงเทพมหานครต้องแบบรู้ทุกเรื่อง กรุงเทพมหานครต้องมีข้อมูลทุกอย่าง นี่ก็อยากได้นะ แต่ว่ายังทำไม่ได้พยายามอยู่ <laughs> แล้วก็กรุงเทพมหานครต้องรู้จักที่จะปรับใช้ข้อมูลแล้วก็ระบบพวกนี้ พอพูดแบบนี้ถามว่า เรารู้ไหมว่าเราต้องทำอะไรแล้วจะไปเอาความรู้จากที่ไหนมาอันเนี้ยถ้าเรามีความรู้ เรารู้ว่าอะไรที่มันเคยแก้ไม่เคยแก้เอาแล้วความรู้จะไปเอาจากไหน อันที่หนึ่งเลยนะ มันต้องมีคนอื่นเคยทำบ้างแหละ ถ้าเอาเป็นเรื่องปัญหาที่คนอื่นเขาเคยเผชิญหน้ามาก่อน มันต้องมีที่คนอื่นเคยทำเราสามารถเรียนรู้จากคนอื่นได้ โอ้ยไม่ต้องไปไหนไกลมากค่ะ เราไม่ไปถึงแบบ มาตรฐานที่แบบของโลกหรือของสากลก็ได้ ไม่ต้องไปตรงนั้นก็ได้ เอาความรู้ที่เป็นความรู้จากท้องถิ่นข้างเคียง เอาความรู้ที่เป็นความรู้จากพื้นที่จังหวัดอื่น หรือแม้แต่กระทั่งนะคะ เรียนรู้จากประเทศหรือชุมชนที่ทำแล้วไม่สำเร็จก็ได้ อันนี้จริงจังมาก ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ บางทีอะค่ะ เราเรียนรู้เราชอบเรียนรู้กันแต่ best practice หรือตัวอย่างที่ดีมาจากมาตรฐานโลกมาจากอะไร ซึ่งมาตรฐานโลกก็จำเป็นไม่ใช่ไม่จำเป็น แต่ถามว่าพอเรียนมาแล้วใช้ได้ปะ ทำได้ปะพรุ่งนี้นี่ทำแบบเขาเลยได้ไหมก็ไม่ได้ ศักยภาพยังไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเรารู้ว่าคนที่เขาเคยทำแล้วพลาด มันพลาดยังไงมันผิดยังไงอะไรไม่ควรทำบางทีพอเราถอดแบบมันออกมาเฮ้ยเรากำลังจะไปตรงนั้นพอดีเลยเฮ้ยเรียนรู้จากเขาก่อนไหมจะได้ไม่ผิดพลาด คือบางครั้งการเรียนรู้เนี่ยค่ะมันไม่ได้เกิดจากการที่เราต้องแบบ ไปเอาแต่ best practice หรือตัวอย่างที่ดีมาเท่านั้นเอาอาจารย์อย่างนี้ก็ไม่เห็นจำเป็นเลยต้องไปรู้เรื่องของมาตรฐานโลกของอะไรอันนี้ไม่ได้ด้วยสองเหตุผล เหตุผลแรกสืบเนื่องจากเมื่อกี้ การที่เที่ยวไปเรียนรู้ของคนอื่นเขาเนี่ยมันก็ต้องไปดูว่าเขาทำยังไง อย่าแค่ไป copy paste นะคะ ลอกมาเฉยๆอย่างนี้ไม่น่าจะ work ค่ะ เพราะนั้นมันต้องมีการปรับตัว ดังนั้นเราเองก็ต้องฉลาดนะว่าเราจะไปหาความรู้มาเนี่ยใช่ไหมเขาทำอะไรไว้เราก็สามารถไปเอาความรู้จากเขามาได้ แต่ในอีกมุมหนึ่งอะค่ะงานหลาย ๆ เรื่องเป็นเรื่องของมาตรฐานจริง ตัวเองทำงานสาธารณภัยเป็นเรื่องของมาตรฐาน วันนี้ที่พูดอยู่เนี่ยเราส่งทีม Urban Search and Rescue ทีมกู้ภัยเขตเมืองไปช่วยตุรกี ที่ส่งไปได้ เพราะเคยฝึกด้วยมาตรฐานกลางที่เขาให้ฝึก เอาจารย์อย่างนี้เราฝึกไว้ช่วยคนอื่นไม่ใช่สิ พอเราทำงานได้มาตรฐานเราช่วยคนอื่นได้หมายความว่าเราก็มีความชำนาญขึ้น เราฝึกมาด้วยมาตรฐานที่ดี เราก็สามารถจัดการให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของการปรับ ว่าของบางอย่างมันก็มีมาตรฐานการแพทย์ก็ต้องมีมาตรฐานกลางค่ะ ไม่ใช่ไม่มี การที่เราเอามาดูว่าตอนนี้ นโยบายหนึ่งเราอยากได้สวน 15 นาที เราอยากได้พื้นที่สีเขียวมากขึ้น ปัจจุบันนี้กทมทำได้อยู่ประมาณ 7.4 ตารางเมตรต่อคน เราอยากไปที่ 9.0 ไปเอามาจากไหน 9.0 เพราะว่า WHO ทำไว้ให้เราแล้วว่าถ้าเราไปถึง 9.0 การที่เราจะมีอากาศสะอาด เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่เราจะหายใจได้ดีก็จะเกิดขึ้น พูดกันแบบนี้ เราก็หน้าที่เราต่อทำอะไรต่อ มันจะไปก้าวได้ด้วยวิธีไหนนะ จะไปเพิ่มพื้นที่ได้ด้วยวิธีไหน เราก็ต้องเอาเข้ามาปรับกับข้อมูลที่เรามีอยู่ เอามาปรับกับความรู้ที่เรามีอยู่ สืบเนื่องจากอันเนี้ยตอนนี้นะคะณวันที่พูดเนี่ยนะคะกลไกอันนึงของกรุงเทพมหานครกำลังจะออกมา ถือโอกาสแนะนำนะคะ ก็คือ Bangkok City Lab กับตัว Bangkok Research สองตัวนี้กำลังจะออกมา Bangkok City Lab จะทำหน้าที่เป็น lab เมือง เอาไว้ในการค้นหาคำตอบแบบเร็วๆ ทดลองดูซิว่าหนทางไหนเนี่ยที่สามารถเอามาทำได้ ด้วยการเปิดพื้นที่ที่เรียกว่า Sandbox คนทุกคนคงได้ยิน อย่างตอนนี้เราก็มีการทำ Sandbox สุขภาพใช่ไหมคะ เดี๋ยวอีกแล้วเราก็มีทำ sandbox เกี่ยวกับโรงเรียน เรามี sandbox เกี่ยวกับการบริหารจัดการ เพื่อจะทำข้อมูลที่เกี่ยวกับข้อมูลเมืองขึ้นมา แล้วก็ทดลองซิว่าเราจะสามารถทำให้ความปลอดภัยที่เกิดขึ้นอย่าง sandbox สุขภาพก็เรื่องโรคภัย ก็พยายามจะทำให้คนมีสุขภาพที่ดีขึ้น เดี๋ยวเราก็จะเปิดดูซิว่าเนี่ยตอนนี้ท่านผู้ว่าก็สั่งแล้วว่าเราจะทดลองกันเลยไหมหาคำตอบเลยว่าฝอยน้ำเล็กๆ ที่แรงดันน้ำสูงๆ ในพื้นที่ปิดจริงๆ จะสามารถแก้ปัญหาเรื่อง PM 2.5 ให้เราที่เป็นความเสี่ยงสุขภาพได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นพอเราทำอะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะสามารถทำให้เราทำได้ เอามาจากไหน กลไกอีกอันหนึ่ง Bangkok Research ก็คือจะเป็นศูนย์กลางงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีคนหาคำตอบเกี่ยวกับเมืองไว้ ไม่ว่าจะจาก มาตรฐานโลก ไม่ว่าจะจากประเทศต้นทางที่เคยทำไว้ ไม่ว่าจะจากนักวิจัยของเราเอง นักวิจัยไทยตอนนี้เรายื่นมือออกไปขอความช่วยเหลือขอความร่วมมือหมดเลยค่ะ ว่าเรามีความรู้อะไรอยู่บ้างที่จะเอามาใช้แก้โจทย์ของเมืองได้สองอันนี้ก็จะวิ่งเข้าหากัน แล้วก็ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการที่จะพยายามดูว่าเราสามารถตอบอะไรให้กับเมืองให้ถูกต้องได้มากขึ้นตามข้อมูลที่มี ข้อมูลเมืองเป็นเรื่องสำคัญมากกรุงเทพมหานครมันซับซ้อนมากค่ะ มันใหญ่ด้วยกิจกรรมที่หนาแน่นและคน พื้นที่มันก็โหแบบมันกอดเข้าหากันโจทย์มันยากมาก กรุงเทพมหานครมีข้อมูลแค่ไหน อย่าดูถูกกรุงเทพนะคะ เราคิดว่ากรุงเทพมหานครก็คงเหมือนระบบราชการทั่วไปมีข้อมูลแบบว่าแตกระแหงนู่นนี่นั่นไม่จริง ข้อมูลที่มันมีคุณภาพมากเลยนะ บางข้อมูลเนี่ยดิจิทัลแล้วด้วยค่ะ คือสามารถเอาข้อมูลเนี่ยมาช่วยประกอบการตัดสินใจทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถแก้ไขโจทย์เมืองได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจากข้อมูลเปิดแปลว่าอะไรเนี่ยคำนี้ยิ่งใหญ่มากดูรูปเลยดีกว่า ดูรูปอันที่หนึ่งเนี่ยพวกเราทำงานใช่ป่ะเราเป็นคนทำงานเรื่องความเสี่ยงสิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดเลย มีแผนที่ไหมที่ซูมเข้าไปก็ได้ซูมออกมาดูกรุงเทพทั้งกรุงเทพก็ได้จะได้ดูว่าเฮ้ยเขตไหนเป็นยังไงอะไรพื้นที่ไหนมันสีอะไรกันมั่งในขณะเดียวกันเราก็อยากซูมเข้าไปเลยว่าตรงเนี้ยพื้นที่มันสูงมันต่ำ สีอ่อน ก็เป็นแบบหนึ่งสีเข้มก็เป็นแบบหนึ่งนะคะเราก็จะดูความสูงต่ำตามนั้นมีพื้นที่พักพิงมีบ้านมีจุดเสี่ยงถามว่าเราอยากได้ทำไม การทำแบบนี้จะทำให้เราเห็นว่าพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่อันนี้เป็นแผนที่ของความเสี่ยงอุทกภัยนะคะในกรุงเทพมหานคร ถามว่าพอเราเห็นแบบนี้เราก็จะรู้แล้วตรงไหนมันเป็นพื้นที่ที่น้ำอาจจะท่วมถึงได้ตรงไหนเป็นเส้นทางหลักถนนไหนสีเหลืองๆหน่อยแปลว่าอะไรตกเท่าไหร่น้ำตกเท่าไหร่ก็จะมีน้ำท่วมขังแล้วนะสัญจรลำบากตรงไหนเป็นพื้นที่สีแดงโอ้นี่วิกฤตหนักมากเวลาเราเห็นแบบนี้เราจะเห็นข้อมูลหลายๆอย่างพร้อมกัน แล้วเราก็จะรู้ว่าการจะหนึ่งนะคะเวลาก่อนเกิดเรื่องเราต้องระมัดระวังจุดไหนเป็นที่สำคัญเครื่องสูบน้ำจะไปไหนในภาพรวมก็ไม่ใช่วางกันแบบตาบอดวางตรงนี้ตรงนั้นเชื่อมโยงกันแล้วทำให้น้ำระบายได้มากขึ้น ในขณะเดียวกันตอนยังไม่เกิดเรื่องแต่ตอนนี้น้ำใกล้นะคะยังไม่มานะคะตอนนี้เราจะทำโครงการเราจะลอกคูคลองอะไรที่ทำให้เราเน้นเรื่องการลอกคูคลองในถนนตอกซอกซอยเล็กๆก็เพราะว่าจุดที่เป็นเสี่ยงที่เป็นจุดใหญ่เนี่ยค่ะเราจะเห็นได้ว่า มันไม่เยอะจะไปตรงนี้ได้ให้เราเอาน้ำออกตามจุดของเรา มันต้องเอาออกจากบ้านเรือนเอาออกจากเนี่ยค่ะเส้นเลือดฝอยของท่านผู้ว่าเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเราถึงได้เน้นเรื่องนี้มากว่าระบบการระบายน้ำที่มีอยู่เดิมที่เป็นคลองเป็นท่อโหตั้งหลายพันกิโลของเราอะเราต้องทำให้มันโปร่งโล่งสบายก่อน จะได้รับน้ำได้ด้วยปล่อยน้ำไปตามเส้นทางที่ควรจะระบายออกเนี่ยเราก็จะตอบแบบนี้ได้ นี่เพิ่งมีเหรอเขามีมากรุงเทพมหานครมีแต่ ประเด็นก็คือว่า ข้อมูลมันเปิดให้ทุกคนได้ใช้ไหมคำว่าเปิดมีเปิด2ระดับนะคะเปิดระดับแรกก็คือว่าเปิดให้ทุกหน่วยงานได้ใช้กันก่อน อย่างเช่นเราทำงานทางด้านสุขอนามัยเราทำงานโรงพยาบาลศูนย์บริการสาธารณสุขแล้วเราอยากรู้ว่าเฮ้ย หัวแดงที่เอาไว้ดับเพลิงอยู่ไหน ประชาชนที่หนาแน่นมากๆอยู่ในพื้นที่ไหน เอ๊ะแล้วตรงนั้นมีโรงพยาบาลไหม มีศูนย์บริการสาธารณสุขหรือเปล่า เอ๊ะซอยถนนมันแคบไหม ถ้ามันแคบมากๆเนี่ยรถพยาบาลเข้าไม่ได้รถแบบไหนเข้าอะถ้าจะให้เร็วอะหรือจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเราต้องไปมีอุปกรณ์ทรัพยากรการดับเพลิงอยู่ข้างในชุมชนเราก็จะได้ตอบโจทย์แบบนี้ได้ ด้วยการใช้แผนนี้เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเปิดหากันก่อนว่าใครมีอะไรอยู่ที่หน้าตักบ้าง เปิดระดับที่ 2 เปิดให้ภาคประชาชน คือรู้กันอยู่เองว่าในแง่บริหารจัดการอันนี้มีความจำเป็นสูงมาก ไม่งั้นเราตัดสินใจเชิงนโยบายก็ไม่ได้ อะไรเร่งด่วนกว่ากัน พื้นที่ไหนมี priority สูงกว่ากัน มีลำดับความสำคัญไม่เท่ากัน ในเรื่องอะไรมันจะตัดสินใจไม่ได้ ช่วย แต่ในขณะเดียวกันเราควรให้ภาคประชาชนต้องทราบด้วยว่าพื้นที่เป็นเช่นนี้ เวลาประชาชนเห็นตอบโจทย์ประชาชน 2 เรื่องนะคะ อย่างแรกก็คือว่าประชาชนได้ทราบว่าบริเวณที่ตัวเองอยู่ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียก risk communication ก็เป็นการสื่อสารไปด้วยในตัวว่าพื้นที่ที่อยู่เกิดเรื่องอะไรขึ้น เขาก็จะได้เตรียมตัวด้วยเครือข่ายของเขาเองภาคประชาชนเข้มแข็งนะคะ เอาเข้าจริงๆ ไม่ใช่ไม่เข้มแข็งประชาชนช่วยเราไว้ได้เยอะมาก เวลาที่เกิดเรื่องหรืออะไรขึ้นก็ตาม ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยที่ช่วยก็คือว่าจะมีประชาชนกลุ่มหนึ่งเลยที่เขาอยากจะแบบมีนวัตกรรมอ่ะเขาคิดอะไรออกเขาตีโจทย์บางอย่างในพื้นที่ของเขาได้อ่ะถ้ามีข้อมูลพวกนี้ให้เขาได้ใช้ด้วยอ่ะเขาเนี่ยแหละค่ะจะเป็นที่มาของความรู้ใหม่ๆ ของทางเรื่องนโยบายใหม่ ๆ ที่เราจะเห็นได้ อันนี้ก็เป็นความหนาแน่นอย่างที่บอกเห็นไหมข้อมูลมันแสดงได้หลายแบบนะคะข้อมูลที่แสดงให้เห็นทั้งหมดนี้เป็นการเปิดจากหลาย ๆสำนักที่เก็บใช่ไหมคะเพราะความหนาแน่นของประชากรไม่ได้อยู่ที่สำนักระบายน้ำแน่ๆเมื่อกี้เราเห็นสำนักระบายน้ำในเรื่องเส้นทางน้ำท่วมน้ำอะไร ความสูงต่ำพื้นที่ถนนมาจากสำนักโยธา จุดที่เห็นเป็นจุดเสี่ยงที่เขตสำนักงานเขตเป็นคนจิ้มเข้ามาให้เราว่าจุดตรงไหนที่เป็นพื้นที่เสี่ยง ในขณะเดียวกันเอาศูนย์พักพิงจะจัดไหนสำนักงานเขตกับสำนักพัฒนาสังคมก็ต้องให้พื้นที่มาว่าเก็บคนได้สักเท่าไหร่บริหารจัดการได้ยังไงใช่ไหมคะสถานพยาบาลอีก มันคือความร่วมมือในการพยายามเอาข้อมูลเมืองเข้ามา และให้เราเห็นภาพทั้งหมด มันจะช่วยเรามากเลยในการที่เราจะวิเคราะห์พื้นที่ทั้งพื้นที่ที่สำคัญที่สุด แผนที่แบบนี้ ช่วยในการจัดลำดับการใช้งบประมาณได้ดี แล้วตอบโจทย์ได้มากขึ้นด้วยนะคะ จะทำอะไรที่ตรงไหนไปทำไม ทำให้มันเกิดอะไรแล้วมันจะส่งผลต่อพื้นที่อื่นยังไง ที่สำคัญที่สุดพอเรามีแผนที่พวกนี้หมด พอเรามีแผนที่พวกนี้หมดเนี่ยเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วนะคะ ปรับปรุงโครงสร้างเมือง พูดไปแล้ว มันจำเป็นแค่ไหนที่เราต้องทำแต่เรื่องใหญ่ๆ แก้แต่เฉพาะถนนหลักใหญ่ๆ สะพานใหญ่ๆ ตึกใหญ่ๆ หมู่บ้านใหญ่ๆตลอดจนสร้างของใหญ่ๆ อาจจะไม่จำเป็น แต่ถามว่าไม่ทำเลยได้ไหม วิเคราะห์ก่อน การแก้ไขไปให้ถึงประชาชนกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยก่อนเป็นเบื้องต้นถูกต้อง แต่ถามว่าถ้าการแก้เหล่านั้นยังไม่เป็นผลต้องการให้เราไปแก้ที่ถนนใหญ่บางถนนที่เชื่อมร้อยต่อกันอยู่ สะพานบางสะพาน เราต้องเพิ่ม capacity ของอุโมงค์ระยะของอุโมงค์ไหมเขื่อนที่มีอยู่ที่เป็นฟันหลอเราต้องการทำเพิ่มไหมกัดเซาะบางขุนเทียนเราต้องการโครงสร้างที่เป็นมิตรกับธรรมชาติ แต่มันจะต้องเป็นโครงการที่ทำร่วมกันกับอีก2จังหวัดด้วยหรือเปล่า เราจะตอบโจทย์พวกนี้ได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างเมืองก็ต้องเปลี่ยน ถนนไหนไม่ดีถนนไหนต่ำเคยมีจุดต่ำอยู่10-20 จุด ตอนนี้เราก็เริ่มปรับเริ่มแก้มาได้เหลือไม่กี่จุดเรายังต้องทำต่อไหม มันก็จะตอบคำถามพวกนี้ได้มากขึ้น เราต้องมาเสริมมาตรการและมาตรฐาน มุมหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นมาตรฐานความปลอดภัย เพราะเมื่อกี้เราเรียนรู้จากความรู้หลาย ๆ เรื่อง มาตรฐานความปลอดภัยก็ต้องเปลี่ยน อย่างตอนนี้สมมุติว่าเรามีอาคารค่อนข้างเยอะ อาคารเราก็เก่าเนาะสะพานเราก็ชำรุดเนาะ มันจะมีโอกาสมีความเสียหายทางด้านโครงสร้างไหม เราจะปรับยังไง มาตรฐานความปลอดภัยต้องมา เราอยากได้อากาศสะอาด อากาศแบบไหนถึงจะเรียกว่าสะอาด แก้ไขแบบไหนในพื้นที่เราถึงจะสามารถเอามาตรฐานความปลอดภัยนี้มาได้ หรือแม้แต่กระทั่งบ้านเรือนควรจะต้องมีอุปกรณ์ ควรจะต้องมีทรัพยากร โดยเฉพาะในชุมชนที่มีความแออัดหนาแน่นสูง ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือ ไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยไว้แค่ไหน เราก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้มาตอบได้ และเราก็จะเป็นการยกระดับศักยภาพคนดูแลเมืองไปด้วย ถามว่าทำไม ก็ถ้าเรามีมาตรฐานนะคะ ทุกคนมันก็ทำงานสู่มาตรฐานนี้ ใช่ไหมคะ จากความรู้ที่เราเรียนรู้ เรามี risk map ใช้ ทุกคนใช้ risk map เดียวกัน มาตรฐานในการทำงานรู้งานซึ่งกันและกันก็จะสูงขึ้น เราก็จะสามารถเรียนรู้งานไปด้วยกันได้ ในขณะเดียวกัน เราก็จะต้องมาเพิ่มศักยภาพการตอบสนองต่อระบบด้วย อะไรที่มันว่นเวอเยินเยอะ ระบบที่มันต้องส่งต่อเยอะๆ เลิก เลิกนิ้วไม่ได้ให้ทำผิดกฎหมายนะคะ ตัวข้อบัญญัติบางอย่างกฎหมายบางอย่างที่ต้องมีการแก้ไข ตอนนี้เราทรัพยากรของเรามีน้อย บุคลากรของเราทางด้านสาธารณสุขสาธารณภัยเรามีน้อย ทำยังไงจะใช้ให้ได้เต็มศักยภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาดูศักยภาพของระบบ ถนนหนทางที่แคบ อย่างในด้านสุขภาพเราเริ่มมี motorlance เข้าไปแล้ว ก็คือเอา บุคลากรของเราที่เป็นฉุกเฉินใส่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ approach พื้นที่ได้มากขึ้น เรามี commulance ที่เป็นสบสเคลื่อนที่ศูนย์บริการสาธารณสุขเคลื่อนที่เข้าไปสู่พื้นที่ที่จะมีความยากในการคัดกรองสุขภาพ เราเริ่มใช้เทคโนโลยีมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยการเพิ่มศักยภาพเหล่านี้จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำ ให้กับพื้นที่ที่เราเห็นแล้วนี่ พื้นที่มีความซับซ้อนคนหนาแน่น พื้นที่ไม่มีสวน พื้นที่อากาศแย่เรารู้ละ พื้นที่ที่มีการเผาเยอะ พื้นที่ที่มีความเสี่ยงโครงสร้าง พื้นที่ที่มีความเสี่ยงความสูงต่ำของถนนอัคคีภัยเรารู้แล้ว การเพิ่มทรัพยากร การเพิ่มศักยภาพเราทำแล้ว แต่ต้องไม่ลืมว่าศักยภาพก็ไม่ใช่ของที่อยู่ดีไปบอกให้เขาทำได้ บางครั้งเราอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีในการช่วยเชื่อมให้ศักยภาพเหล่านั้นเกิดขึ้น แต่สุดท้ายเนี่ยนะคะ เทคโนโลยีอย่างเดียวมันก็จัดการช่องว่างไม่ได้หมดค่ะ ไม่ใช่คนทุกคนที่มีเทคโนโลยี ไม่ใช่คนทุกคนที่จะสามารถใช้เทคโนโลยีในการตอบสนองเรื่องพวกนี้ได้ เครือข่ายในพื้นที่อาสาสมัครเป็นเรื่องที่จำเป็นที่สุดสำหรับเราในตอนนี้ แล้วก็ทำให้เราสามารถจัดการเรื่องพวกนี้ได้ ด้วยการขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ที่สำคัญที่สุดข้อติดขัดหลาย ๆ เรื่องอาจไม่ได้มาจากกรุงเทพมหานครแต่เพียงฝ่ายเดียว อาจจะเกิดจากการความร่วมมือที่เรายังกระทำซึ่งกันและกันระหว่างหน่วยงานไม่ได้ด้วย การเชื่อมต่อทางเทคโนโลยีนี้ไม่ได้ทำให้ภาคประชาชนอย่างเดียว มันก็จะช่วยสร้างความสามารถในการทำงานของหน่วยงานร่วมกัน เพื่อจะปิดช่องว่างในการจัดการได้ด้วย ก็ถ้าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้นะคะ เราอาจจะเริ่มต้นมาจากความเสี่ยงเนาะ เริ่มต้นมาจากความปลอดภัย เราพยายามจะเน้นเรื่อง risk map แต่ในท้ายที่สุดอะค่ะ ถ้าเราทำให้การบริหารจัดการมันอยู่บนฐานที่ว่าความร่วมมือที่จะเรียนรู้จากข้อมูลเมืองและการวิเคราะห์ปัญหาร่วมกัน ยอมรับว่าข้อจำกัดมี แต่ว่าแก้ข้อจำกัดนั้นด้วยกัน เพื่อจะทำให้งานเมืองมันเป็นการพัฒนาไปได้ ความปลอดภัยเป็นพื้นฐานค่ะ การพัฒนาที่ทำให้ทุกคน happy ได้เนี่ยจะเป็นส่วนต่อยอดของการบริหารจัดการในลักษณะที่เราพูดกันทุกวันนี้นะคะ